ได้มีโอกาสเจอคนรวยเงียบเยอะมาก หนูรู้สึกเป็นบุญมากเลยที่แบบที่ได้ดูแลเขาเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพกัน มีหลาย ๆ คนที่มากรุงเทพครั้งแรก ขึ้นรถไฟฟ้าไม่เป็น แลกบัตรไม่เป็น ใส่รองเท้าแตะคือเสื้อผ้าหน้าผมคือไม่มีทางเดาได้เลยว่าลงโฆษณากับ Facebook เดือนละ 30 ล้าน
เดี๋ยวนะเขาขายอะไรครับไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้แบบ category ของ
สมัยนั้นเนอะสมัยนั้นนั้นก็จะเป็นเคสโทรศัพท์
ครับ
กางเกงในรัดพุง เสื้อในแปะจุกนม ยาลดความอ้วนอาหารเสริม คือแก๊งเนี้ย
รวยกระซิบเลยอะ
ก่อนหน้านี้ ขายที่ตลาด
ครับ
หมดเลย แล้วก็เขาไม่มีออฟฟิศเขาทำที่บ้าน คนพวกนี้มี DNA เดียวกัน หนูสังเกตนะเขาจะพูดกับหนูว่า
ครับ
คุณนัตตี้ทำยังไงให้รวยมากกว่านี้ เป็นแบบได้10 ล้านแล้วอยากได้100 ล้าน100 ล้านแล้วอยากได้1,000 ล้าน อยากรวยมากกว่านี้อยากรวยเร็วกว่านี้
อืม
เห็นกับตา เขาสอนลูกเขาสอนลูกสาวเขา
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูหนังกัน แล้วเราจะไปซื้อป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นในโรงหนังอะค่ะ มันเติมไม่ได้ประเทศไทยมันไม่ใช่
ครับ
refill
อืม
เนาะ แต่ว่าเราจะกินครึ่งหนึ่ง และบอกให้ลูกอะ เดินไปที่เคาน์เตอร์ แล้วทำยังไงก็ได้ให้เขาเติมมาให้ฟรี นั่นคือวิธีสอนลูก
โอ้ my god
ซึ่งไอเด็กคนนี้ก็คือเดินไปแล้วก็เป็นแบบพี่คะแม่หนูทำหกเติมให้หนูหน่อยนะคะนั่นนะคะมาเติมให้นะคะเติมให้หนูหน่อยนะคะ แล้วกลับมาพร้อมกับเต็ม นี่พ่อ คุณสอนคุณแบบนี้
เราก็ชัดเจนว่าเราไม่ไปทางนี้อืม
ว่าไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่ใช่คนแบบนี้หนูไม่ใช่คนนี้
ครับ อืม
หนูไม่ได้ all in อย่างนี้แบบที่บ้านไม่ได้สอนให้เป็นแบบนี้
ครับ อืม
หนูทำไม่ได้ พี่ไปเลย